ครอบครัวตื๋งหนืด ตอนแหวกกฎลดพลังงาน ตอนที่ 4 แฟชั่นโชว์ท้าหนาวบรือบรือเธอไม่หนาวหรอ หนาวจนนอนไม่หลับอยู่เนี่ย เฮ้ย หยุด จะทำอะไร ฟึบฟึบฟึบ ปรับอุณหภูมิโดยไม่ขออนุญาตเหรอ ฝืดฝืด ประหยัดพลังงานดีก็จริงแต่มัน หนาวจนนอนไม่หลับแล้วนะครับ ได้โปรดเปิดฮีตเตอร์เพิ่มนะคะ บ้านเราต้อง รักษา อุณหภูมิความอุ่นเอาไว้ให้มัน เอาไว้ให้มัน เอาไว้ให้มัน ค่าไฟเดือนหนึ่งห้ามเกิน200 บาท จิกจิก พรวด ลูกก็ ใส่รองจอนอยู่ไม่ใช่หรือพรวดโอ๊ย ช่วยเพิ่มอุณหภูมิตั้ง 2-4 องศาแล้ว พรึบ เสื้อขนสัตว์เพิ่มอีก3 องศา อันนี้เราห่มผ้าห่มก็หลับสบาย ลองจอนแบบนี้ช่วยได้หรือคะ เก่าจนบางเห็นไส้เห็นพุงแล้วครับ เออ แม่ทำอะไรอยู่คะ แม่ขี้โกง แอบห่มผ้า ห่มคนเดียวแม่กำลังเย็บเสื้อตัวเล็กที่ใส่ไม่ได้ เอ้าเอาไป ตุกตุก ทำไม ต้องติด ริบบิ้นที่รองจอนผมด้วย นี่มันอะไรหรือ โฮโห ถุงน่องนำ มารีไซเคิลนะคะ ลองจอนช่วยเก็บความร้อนไม่ต้องสนแฟชั่น นำผ้าที่ใช้แล้ว เย็บติดหลายๆชั้นถึงแปลกแต่ก็อุ่น แต่ก็ช่วยทำให้ดูดีหน่อยก็ได้นี่ครับโอ้อุ่นจริงๆด้วย สวัสดีค่ะตายแล้ว เท่มากเลย สุดยอด ไม่เสียเงินสักบาทเลยหรือคะ หือ ฉันไม่ได้ ลืมตรงนั้นหรอก แต่เห็นว่าลองจอนที่แปลก ใหม่ต่างหากล่ะคะ ก็เอาเศษเสื้อมาเย็บ ทับมั่วๆนี่นา ดูสิคะ ลองจอนที่มีสี เข้มอยู่ด้านในทำให้ดูผอมลง การตกแต่งช่วยอกช่วยเน้นความแมน ความแมน ฉันว่าดูรกนะ แม่นตรงไหน แมนตรงไหน กระเป๋าถุงเท้าของฮารุดูน่ารักมาก ลองจอนของโทรุเองก็ บ่งบอกถึงจิตใจบ ริสุทธิ์ของเด็กชาย เออ ดูแต๋วมากกว่ามั้ง รสนิยมด้านแฟชั่นของคุณสุดยอดไปเลย โฮโฮ แต่ก็แค่รสนิยมพื้นๆนะคะ จำแม่ เลย จำแม่นเลย พี่ นายบอกว่าไม่ต้องสนแฟชั่นไงครับ พี่คะทำให้ฉันสักชุดสิคะ ได้สิ ให้ทำ ไรล่ะ ให้ทำไรล่ะ ให้เท่าไหร่ล่ะ หา เราหาเงินจากลอนจอนนี้ได้ปะ โดยเปิดแฟชั่นโชว์ลองจอนแล้วให้แต่ละคนคิดจุดเด่น ลองจอนของตน ฉันเป็น พิธีกรเองค่ะ แฟชั่นโชว์ลองจอน จุดเด่นอะไรคิดไม่ออกเลย วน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  ลองจอนฉันมีตัวความร้อนจากธรรมชาติทำอะไร ทำจากอะไรหรอ ขวับ ห้ามลอกจนกว่าถึงจะถึงแฟชั่นโชว์พับ ชิ ยายขี้เหนียวอึก็เหนียวปัง เข้าห้องน้ำดีกว่าเพื่อนึกอะไรดีๆได้ เย็นก้นหน้าหนาวทีไรไม่อยากนั่งชักโครกเลยอ่าฮ่าติง ไม่ว่าจะหน้าหนาวเหน็บแค่ไหน พวกเราไม่หวั่น เพราะเราใส่ลองจอนตื๋งหนืด ฟิว หืม หืม พาง ขอร่วมแฟชั่นโชว์ท้าหนาวของครอบครัวตื๋งหนืดค่ะ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวไม่หนาวหรือคะ คะ ฟูฟู ไม่ครับร้อนด้วยซ้ำ ดื่มน้ำใส่น้ำแข็งก็ยังได้ เอือก อุ่นเหมือนฤดูร้อน วู้สุดยอดเลย ห้ามแสดงว่าหนาวนะ ยืนบนน้ำแข็งก็ยังไม่หนาว ฟอร์ดฮารุค่ะ เพียงแค่ใส่ลองจอนก็อบอุ่นได้ตลอด ชักชักกรี๊ดทำจะเจ๋งแฮะ อยากซื้อจัง มาดูความลับของลองจอนแต่ละชุดกันค่ะ นี่คือลองจอนสลิมที่ช่วยพรางรูปร่างให้ผอมเพรียว วิว ส่วนนี้คือลองจอนของเมน้องเมนที่เน้นความเป็นผู้ชาย กรี๊ด ที่ก้นนั่นอะไรน่ะ อย่ายุ่ง นี่คืออาวุธลับ โอเค โอเค ต่อไปคือลองจอนสำหรับเด็กสาว ตาฉันแล้ว อย่าก่อเรื่องละเชื่อชุดนี้เป็นลองจอนที่ทำความร้อนจากธรรมชาติ โอ้โห จุดเด่นอยู่ที่การนำถุงเท้ามาทำเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารัก ใส่พริกในกระเป๋าเมื่อสารแคปไซซินของพริกผสมพริกสัมผัสกับผิวหนังจะช่วยให้อุ่น มีความร้อนธรรมชาติอุ่นได้ตลอดวัน ก็พอใช้ได้นะ ว้าว วู้แต่ก็เทียบของเราไม่ติดอยู่ดี ต่อไปคือลองจอที่ช่วยกันหนาวยามเข้าห้องน้ำตึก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  เอ๊ะ ติดเศษผ้าชิ้นหนึ่งไว้ที่ก้นทำไม ดาก่อนก้นที่หนาวเหน็บยามนั่งชักโครกในฤดูหนาว เพียงแค่เปิดผ้าแล้วนั่งลงแควก ก็ไม่สัมผัสขอบชักโครกเย็นๆ โทรุทำอะไรอยู่น่ะ จูจูก็ปวดท้อง ต้องโพสท่านั่งอึไว้ก่อนสิ ครับ ก้น อบอุ่นสบายสบาย ใช่ค่ะ ไม่หนักสักนิดแถมยังนั่งสบายอีกด้วย สบาย ทนไม่ไหวแล้ว สบายก้น หึงหึง อีกลิ่นเหม็นมาจากไหน ดูสิคะลองจอนนั้น อุ่นถึงขนาดมีควันลอยขึ้นมาอะ มีแฟชั่นโชว์อนาจารที่สวนสาธารณะหรอ ทุกคนรีบไปเร็วเข้า ของดีนะครับใส่แล้วอือสบายหวอหวอฮ่าฮ่าไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นอี ใช้เป็นทิชชู่ฉุกเฉินได้ด้วยแควก